ตรงนี้อ่ะ มันคืออะไร ที่ที่เราจะไปก็คือภูเขาลูกนู้นนะครับไม่รู้ตรงนี้มันเป็นทางไปหรือเปล่าแต่ ผมจะพาไปดูนะครับเราจะต้องลุยป่าใช่ไหมโอ้มองไม่เห็นถนนเลย สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะฮะกับผม Jast Sreepomsa จาก YouTube Channel ช่อง Jast Sreepomsa นะฮะสำหรับในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพารถเวฟนะครับคันนี้ เดี๋ยวจะพาไปลุย ภูเขาแถวบ้านนะครับจะมีที่เที่ยวบนภูเขาที่ไหนบ้างนะครับในคลิปนี้เดี๋ยวเราไปติดตามดูกันนะครับ ไปดูกันเลย เวฟไงจะใครล่ะนี่ ก่อนเราจะไปไหนนะครับเราจะต้องเติมน้ำมันซะก่อนนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปที่ บ้านดงสว่างนะครับ จะไปที่ภูกระโล้นก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปชมวิวที่ผา จำชื่อไม่ได้ <laughs> บรรยากาศหลังฝนตกนะฮะฝนหยุดตกได้2วันแล้วนะครับ น่าจะเข้าหน้าหนาวเต็มตัวแล้วแหละวันนี้นะครับวันที่ 29 กันยายนนะครับ ก็ ตุลาพฤศจิกาเนาะน่าจะเข้าหน้าหนาวแล้วแหละนะครับฝนก็ไม่น่าจะมาแล้วแหละ นี่นะครับ เราจะไปข้างหน้าเนี่ยนะครับท่านผู้ชมไม่รู้จะเห็นกันหรือเปล่านะครับภูเขาลูกไม่สูงไม่เตี้ยเกินไป มันจะมีภูเขาอยู่2ลูกนะครับภูกระโล้นอยู่ทางด้านนู้นนะครับแล้วก็ เนี่ย ขาวๆเนี่ยก็คือภูอีกลูกนึงนะครับ ผมจำชื่อไม่ได้แล้วเดี๋ยวจะพาไปให้ครบเลยนะครับ นี่นะครับเราจะไปทางด้านซ้ายนี่แหละนะฮะ จริงๆมันมีสวนไอ้คูตั้งใช่ไหมสวนอินทผลัมนะครับผมก็ ไม่ได้ไปถนนเส้นนี้นานแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราลงมาจากภูกระโล้นก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน นี่เรามาถึงทางแยกแล้วนะครับถ้าเกิดเราเลี้ยวไปทางด้านขวาเนาะก็จะไปสวนอินทผลัมนะฮะแต่ถ้าเกิดเราเลี้ยวไปทางด้านซ้ายนะครับก็จะขึ้นไปวัดภูกระโลนนะฮะ นี่เจอชาวบ้านด้วยเดี๋ยวเราจะขึ้นไป ดูวิว ทางด้านซ้ายมือก่อนนะครับ มาถึงทางแยกตรงนี้นะครับก็เลี้ยวไปทางด้านซ้าย ภูกระโลนนะฮะ จริงๆช่วงเมื่อกี้ฝนตกต่อกัน 4-5 วันนะครับถ้าเกิดผมมาช่วงนั้นน่ะ รับรอง <laughs> เละเทะนะครับแถวนี้ <laughs> แถวนี้ถึงจะลงดินลูกรังแล้วนะครับแต่ว่าเวลาฝนมาเนี่ยมันก็จะเป็นโคลนที่แบบ โคลนหนังหมูอะฮะแต่อาจจะไม่ได้แบบเป็นหนังเยอะเหมือนกับแถวเพชรบูรณ์แถวเขาค้อแถวผาตาดอะไรอย่างนั้นนะฮะ อู้ยหิน นี่มาถึงจุดชมวิวจุดแรกนะครับ นี่ ชาวบ้านขึ้นมาหาผัก หาผลไม้ นี่เห็นไหม โหวิวสวยงามมาก นี่ดูสิครับเดี๋ยวผมจะพาเดินขึ้นไปข้างบนเนาะ ตรงนี้มันมองไม่เห็นวิวนะครับมันต้นไม้บังนะฮะรอบก่อนที่ผมมามันก็จะเป็นหญ้าขึ้นเต็มนะครับแล้วก็ตรงเนี่ยเจดีย์ยังไม่ได้สร้างเลยนะฮะ มารอบนี้โอ้โหวิว เห็นวิว360องศาไหม มันต้องขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งครับ อึ๊บ ห่างมันโยเยนะฮะ นี่ เสียดายเนาะยอดไม้ตรงนี้มันบังนะครับ ถ้าเกิดเอายอดไม้ตรงนี้ออกโอ้โหวิว มันจะสวยงามมากๆเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับท่านผู้ชมเป็นไงบ้างนี่ นะครับดูครับข้างล่างก็จะเป็นบ้านดงสว่างเนาะ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ภูกระโลนนะครับวิวข้างหลังนะครับก็คือ เทือกเขาภูพานนะครับ ตรงยอดสุดนะครับแถวๆนี้ ก็จะเป็นภูอ่างสอนะครับ นี่ บรรยากาศเป็นไงบ้างครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าผาเนาะ วันนี้โชคดีนะครับชาวบ้านเขามาพัฒนาเนาะเขาก็มาตัดหญ้าตัด ต้นไม้นะครับ ก็ได้เห็นวิวสวยๆแบบนี้นะครับนี่ วันนี้โชคดีมากนะครับเห็นไหมข้างล่างก็จะเป็นสีเขียวนะตรงนั้นก็จะเป็นหมู่บ้านที่เราขี่รถมานะฮะ ผมสงสัยมากๆเลยว่าตรงนี้มันจะไปไหนนะครับ <laughs> ตรงนี้อ่ะ มันคืออะไร ที่เราจะไปก็คือลูก ภูเขาลูกนู้นนะครับ ไม่รู้ตรงนี้มันเป็นทางไปหรือเปล่าแต่ ผมจะพาไปดูนะครับ โอ้น้ำกัดเซาะน้ำไหล นั่นไงหน้าผาที่เราอยากจะไปแต่ว่า เราจะขึ้นหน้าผาได้ไหม <laughs> อุปสรรคแรก นี่เราลงมาจนถึง โอ้โหก้อนหิน แม่น้ำ เราต้องย้อนกลับมาทางเดิมนะครับ แล้วเราก็จะผ่านสวนอินทผลัมด้วยนะฮะมันไม่มีทางไปนะครับทางนู้นนะมันเป็นหน้าผาสูงถ้าอ้อมไปทางถนนใหญ่เนี่ยมันก็ไปได้เนาะชัวร์ด้วยแต่ว่ามันจะง่ายไปครับเดี๋ยวผมจะพาไปทางที่ไม่เคยไปดีกว่า <laughs> กับทางเดิมครับ <laughs> โอ้โห ออกมาจะเจอถนนใหญ่นะครับ แล้วก็พอดีมาเจอเนี่ย ภูผาหักนะครับ ไม่รู้อยู่ไหนเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะครับ ทำไมมันเป็นป่าอย่างเงี้ยล่ะครับท่านผู้ชม <laughs> เราจะต้องลุยป่าใช่ไหม โอ้มองไม่เห็นถนนเลย โอ้ย โอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ป่า ผาหักผาหักอยู่ไหนจ๊ะ โอ้โห ชุบชุบชุบ โอ้โหมาถึงตรงนี้จนได้นะฮะ อึบอึบ นี่นะครับท่านผู้ชมมาถึงผาหักนะครับ ดูวิวซะก่อนครับนี่แล้วผมก็เห็นแลนด์มาร์คใหม่นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมไกลๆนู่นนะ นี่เดี๋ยวผมซูมให้ดู มันเหมือนจะเป็นอ่างเก็บน้ำเป็นฝายเป็นสปริงเวย์อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเห็นไหม เป็นสิ่งปลูกสร้างแล้วก็มี คล้ายๆกับเป็นถนนหรือเปล่า ยาวนะครับแล้วก็มาสุดตรงนี้ นะครับนี่ ผมก็ไม่รู้อะไรเหมือนกันนะครับเดี๋ยว เราหาทางไปตรงนี้ไหม <laughs> ตอนนี้แล้วครับเราอยู่ที่เขาเรียกว่าผาหักเนาะ มันน่าจะหักตรงนี้แหละนะครับมันจะมีรอยแตกนะครับเนี่ย รอยแตก เป็น แตกลึกเลยนะครับเนี่ย มันก็จะหักเนาะมันเหมือนมันจะ หักลงไปข้างล่างนะครับเนี่ย แต่ว่ามันคงไม่หักหรอกเนาะ <laughs> นี่ตรงนี้ก็เป็นหน้าผาลึกนะครับนี่แล้วก็ข้างล่างก็ ชันนะครับลงไปเรื่อยๆนะครับไปจนถึงตรงนู้นเนาะ ชาวบ้านเขาก็ทำ ไร่ทำนานะครับนี่ ได้จุดชมวิวใหม่นะครับแต่ว่าทางมาแทบไม่มีนะครับจะต้องได้ลุย <laughs> ลุยขึ้นมานะครับก็โชคดีที่เอา เวฟคันนี้มานะครับ นี่ โอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันนะครับ เมื่อกี้เราลงมาจาก อะไรนะผาหักนะครับ แล้วก็ มาถึงป้ายตรงนี้นะครับวัดถ้ำน้ำหยาดนะฮะ เข้าไปอีก2 กิโลนะครับผมเคยพาท่านผู้ชมมาแล้วแหละแต่ว่ารอบนี้ก็จะพาไปดูใหม่เนาะ ขึ้นมาถึงวัดถ้ำน้ำหยาดแล้วนะครับ สัญลักษณ์ของเขาก็คือเจดีย์นะครับเจดีย์ร้าง จริงๆไม่ใช่เจดีย์ร้างหรอก <laughs> เจดีย์ ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ น้ำหยาดเหรอ นี่ ว้าววิวสวยกันสวยงามมากนะครับ ลานดอกไม้ป่าผาลมโชยลานสาวเสียวผาเตาง่อยนะครับ นี่ แล้วก็ ผ่านมา บริเวณท้ายวัดนะครับตรงมาเรื่อยๆเราก็จะขึ้นตรงนี้รอบนี้สบายครับ <laughs> รถเราพร้อมนะฮะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ผาเต่าทองตรงไป หวาดเสียวครับตะไคร่น้ำ โอ้โห ผาเต่าทองลานสาวเสียว ผาลมโชย โอ้ตรงนี้มีอ่างเก็บน้ำด้วยครับมารอบก่อนมันมีน้ำไหมไม่ได้สังเกตเหมือนกัน หรือไม่เห็น <laughs> นี่นะครับนี่ เวฟไงจะใครล่ะ พาขึ้นมาจนถึง หน้าผาเลยนะครับนี่ โอ้โห หวัดเสียวหวัดเสียว หวัดเสียว มีเสียงเครื่องตัดหญ้าด้วยนะครับแต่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 อยู่แถวๆนี้แหละนะฮะ ตรงนู้นนะครับนี่ทางที่เราขี่ขึ้นมานะครับ ตรง ป่าแหกๆแหวกๆเห็นไหม นี่ตรงนี้นะครับมันคือสวนยางพาราเนาะ แล้วก็ผมก็พาขี่ มายังหมู่บ้านนะครับแถวนี้ ที่จริง เราถ่ายรูปตรงนี้แล้วก็คนหนึ่งไปยืนตรงนู้นเนาะ แต่ว่าผมมาคนเดียวไง <laughs> เดี๋ยวเราไปต่อกันดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจะ พาไป เขื่อนน้ำอูนนะครับ บริเวณท้ายเขื่อนนะครับมันมีร้าน หมูกระทะร้านกาแฟนะครับร้าน ที่เป็นแลนด์มาร์คนะครับมันจะสวยงามแค่ไหนเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับเดี๋ยวลงจากภูเขาไปก่อน <laughs> พอดีผมเจอเจ้าของร้านนะครับนี่
เจ้าของร้านอีกคนหนึ่งน้องสาว
สวัสดีครับ โอ้ครับผมจิ้มจุ่มเนาะ
จุ่ม99
ก็มีเมนูนะครับเยอะแยะเลยนะครับ มีทุกตำนะครับนี่ถ้าอยู่แถวนี้ก็แวะมาดูกันได้นะครับที่นิคมน้ำอูนเนาะเดี๋ยวผมจะใส่ location เนาะที่อยู่ใต้คลิปไว้ให้นะฮะ <laughs>